งาน The Art I Love ที่จัดก่อนหน้านี้เนาะความแตกต่างจากครั้งนี้คือปกติเรามีแต่ศิลปิน creator แต่รอบนี้เรามีคนทำโปรเจกต์นะครับ คนที่สามารถช่วยผลักดันมาอยู่ที่นี่ได้ด้วย แล้วเดี๋ยวเขาจะมาเจอกันมาคุยกันในงานวันนี้นะครับ วันนี้ The Art I Love นะชวนศิลปินมาทั้งหมด ห้า ท่านนะครับ คนแรกก็จะเป็นน้องก้องการเนาะ คุณกันตพลเมธีกุลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวกำลังเดินทางมานะครับ เดี๋ยวก็มาเจอกันแล้วก็พี่ดวงนะครับ คุณวีรชัยดวงพลานะครับ จาก Gangster All Star นะฮะ พี่ไตเติ้ลนะครับทิติพันธ์ทับทองจาก Flipped Faces นะครับ แล้วก็น้องปิงนะฮะ เป็นสาวสวยสุดในกลุ่มศิลปินวันนี้นะครับ จากหูยาวแล้วก็น้องแทนท็อปที่เป็นดีเจคุณกิติเทพแก้วเปียะนะครับผมนะว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะขอเริ่มที่ของพี่ดวงก่อนนะครับ พี่ดวงเชิญพี่ดวงบุ้งเลยครับ เชิญครับ มีไมค์ให้ครับ เดี๋ยวนะจะนั่งจะยืนก็ได้ครับ เอาตามสะดวกฮะเดี๋ยวขอพี่ดวงแนะนำตัวเองนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะเข้าที่งานผลงานพี่ดวงครับ
ครับก็ นามปากกาผมเดอะดวงนะครับก็ตอนนี้ก็ทำโปรเจกต์ Gangster All Star ก็ยังทำอยู่ แล้วก็โปรเจกต์ในอนาคตก็คือ comic กลับมาจูสู่จุดเริ่มต้นกำลังตื่นเต้นอยู่ คือเดิมเดิมทีผมว่าเขียนการ์ตูน comic มาอยู่แล้ว แล้วก็ เหตุผลที่มาทำโปรเจกต์ Gangster All Star เนี่ยก็เพื่อที่จะแบบกลับมาเขียน comic อีกรอบแบบเรื่องยาว
พี่ดวงเขียนมากี่ปีครับ
ที่ถ้ารวมตอนนี้ได้ประมาณ ยี่สิบสอง ปีแล้วครับทำเขียนการ์ตูนมา
อืม
ยี่สิบสอง ปีแล้ว ครับผม
นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปถึงงานนี้กันครับ
อันนี้เป็นภาพที่ผมเตรียมมาคือก่อนก่อนหน้านี้ ผมใช้ภาพหนึ่งจนช้ำมาก เป็นภาพรวมบอส ห้าสิบแก๊ง
รวมแก๊งนะฮะ อ่า รวมแก๊ง
ซึ่งจะบอกภาพนั้นเป็นภาพที่ผมแบบรักมากที่สุดผมผมน่าจะวาดภาพนั้นประมาณสองเดือน มั้งเออจำไม่ผิดเป็นเมตรอะ
ครับ อืมอืมอืม
วันนี้ก็เลยแบบเออไม่เอาภาพนั้นละผมผมย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นดีกว่า
เปลี่ยนหน่อย
ซึ่งก่อนที่จะมาเป็น Gangster All Star อย่างทุกวันนี้ผมจะบอกว่าเล่มนี้มีความสำคัญมาก นี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง และก่อนที่จะมาเป็นเล่มนี้มันจะมีตัวละครหนึ่งที่ชื่อแบ็คบอยผมอะใช้เวลา ปั้นในตัวแบ็คบอยเนี่ยมาไอตัวใส่หน้ากากเนี่ยนะ
คือตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
คือ คือ ผมคิดไอตัวผมจำปีพศไม่ได้แต่แต่กินเวลาแบบหลายปีเกือบสิบปีเลยมั้งเพื่อที่ คิดว่า ไอ้ลูกรักของผมเนี่ย มันควรจะเป็นอะไร ดี คือผมหาอาชีพให้มันยากมาก เออรู้รู้แค่ว่าผมอยากวาดตัวละครใส่หน้ากากเท่ๆหนึ่งตัว
คือทำเขาเกิดมาละใช่ไหม
ใช่แต่ไม่รู้ว่าจะให้มันไปทำอะไร แต่แต่ก็พยายามใช้งานมันตลอด จน มันมีวันหนึ่งที่แบบว่าจู่ๆคิดออกมันมันเรียบง่ายมาก ผมรู้สึกว่าอาชีพ Messenger น่าสนใจ เหตุผลเหตุผลคือเพราะว่า Messenger เนี่ยมัน เป็น สายอาชีพที่ต้องไปพบเจอผู้คนมากมาย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องราวจากหลายๆคนที่ไปพบเจอ แต่ว่าด้วยความที่ผมเขียนการ์ตูนแบบตลกร้ายหรือแก๊งๆมาเยอะ ผมก็เลยรู้สึกว่า <laughs> มันก็คงไปส่งของธรรมดาไม่ได้หรอก สุดท้ายแล้วอ่ะการไปส่งของทั้งๆที่เปิดบริษัทมาเพื่ออยากส่งสินค้าปกตินี่แหละ แต่แค่แบบด้วยความที่มันบวกค่าส่งแพงมาก แต่ของถึงมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่บุบสลาย มีเหน็บ
ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม
มีเหน็บแนมนิดหน่อยแต่ว่าไม่พูดถึง แต่ก็ไม่บุบสลายเลย ไม่บุบสลายเลย คือรับประกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งได้ตลอด ด้วยเหตุผลเนี่ยที่ค่าส่งมันแพงมาก มันทำให้การที่คนเข้ามาติดต่อ มันก็ไม่ใช่บุคคลปกติ มันก็จะเป็นโลกสีเทาโลกมืด แต่ก็ว่าไปก็เลยไปพัวพันกับแก๊ง เนี่ยเป็นปฐมบทของ Black Boy เล่มแรก เพื่อเปิดตัวว่าแบบเขาคือใคร บวกมากับพ่วงมากับ มิสเตอร์คิว
คือมือปืนคนด้านด้านถ้ามองด้านนี้เป็นด้านซ้ายเนาะนะครับ
เนี่ยครับ คือ Black Boy ผมจะบอกก่อนว่าเขาเป็นแค่คนส่งของจริงๆครับ แล้วก็เป็นพระเอก แล้วก็ต่อสู้ไม่เป็น เพราะฉะนั้นการ์ตูนเรื่องนี้มันต้องมีคนช่วย เพราะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเพิ่มนักฆ่าอันดับหนึ่งเข้าไป ก็คือคนนี้ ถ้า ถ้าจะให้เปรียบเทียบคู่เคมีเคมีของคู่นี้มันเป็น
คนช่วยโหดนะฮะ
มันเป็นเหมือนแบบเป็นคู่กัด แต่ว่าด้วยเหตุผลต้องมาทำงานด้วยกัน ก็เลยจะต้องเดินไปคู่กันแบบว่าไม่ลงรอยกัน แต่ก็ต้องไปคู่กันด้วย ทีนี้พอ พอ พอนานวันเข้า มัน มันเหมือนมันตอนที่มี NFT เข้ามาเนี่ย ด้วยความที่แบบตอนนั้นผม ผม ตอนเริ่มต้นผมยังไม่เข้าใจมันดีว่ามันคืออะไรใช่ไหม ผมก็ไปเอางานเก่าๆแบบ comic หรืออะไรเงี้ยมาขายหรืออะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันไม่ได้ขายได้นะครับ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ช่วงโควิดแรก
โควิดแรก
โควิดแรก คือมันทำให้ผมกลับมาทบทวนใหม่ว่าแบบ พอเราเข้าไปอยู่ในวงการใหม่อ่ะ ไอชื่อเสียงที่เราสะสมมา มันใช้ไม่ได้เลยนะ มันเหมือนเราต้องนับหนึ่งใหม่ในวงการเนี้ย แล้วเราเป็นใครก็ไม่รู้ในโลกใบนี้
แล้วตอนแรกพี่เข้ามาก็จะมีอีโก้ของความเป็นมืออาชีพเข้ามาด้วยป่ะ
ไม่ ไม่ ตอนนั้นไม่มีอีโก้เลยครับ ตอนนั้นมีแค่ความสงสัยว่าทำไม
อืม
ทำไมขายไม่ได้ แล้วก็กลับมาทำการบ้านกับตัวเอง ไปค้นงานเก่าๆตัวเองที่ทำมาตลอด ยี่สิบ ปีว่า ว่าจริงๆแล้วอะเราถนัดอะไรเราคุ้นชินกับอะไรกันแน่ พอเราทำความเข้าใจตัวเองได้ ได้ดีแล้วอะ <coughs> เราก็เลยรู้สึกว่า ต้องแก๊งนี่แหละ เหตุผลว่าทำไมต้องเป็นแก๊งผมผมรู้สึกว่าเราทุกคนน่ะตั้งแต่เด็กสมัยเด็กมาเราก็มีแก๊ง เรามีแก๊งวัยเด็ก เรามีแก๊งมัธยม เรามีแก๊งตอนทำงานเราก็มีแก๊งต่อให้ไม่ได้เป็นแก๊งนักเลงที่ต้องออกไปตีกัน เราก็ยังนับว่าเป็นแก๊งเพื่อนแก๊งอะไร เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าไอ้โปรเจกต์ Gangster All Star เนี่ยมันทำให้คนสามารถเข้าถึงได้ เพราะว่าเราอะลึกๆในใจเราอะอยากมีแก๊งอยู่แล้ว ผมก็เลย ทำออกมาถึง ห้าสิบ แก๊ง เพื่อที่จะกระจายความชอบของแต่ละคนให้ให้มันแบบได้ทั่วๆถึงกันอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าแต่ละแก๊งมันจะหลากหลายมากอะไรเงี้ย ซึ่งผมมานั่งคิดทีหลังตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าตอนนั้น ผมคิดมา ห้าสิบ แก๊งทำไม เพราะมัน
เยอะเยอะไปหน่อยเลย
อืมว่าทุกครั้งที่มันทำงานมันมันเหมือนเราต้องคิด ห้าสิบ โปรเจกต์ไปพร้อมกันเข้าใจไหม ปกติเวลาทำทำ NFT มันก็จะต้องคิดอยู่โปรเจกต์หนึ่งแหละ แล้วก็ generate ไปอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันพอมันมี ห้าสิบ แก๊งเราก็ต้องใช้ชุดความคิด ห้าสิบ แบบมาช่วย แต่ก็มีคนมาช่วยช่วยเสนอไอเดีย ทุกวันนี้เวลาทำงานก็จะมีทีมมาช่วยคิดช่วยไอเดีย ก็นั่นแหละครับ นั่นเป็นเหตุผลที่มาที่ไปของ Gangster Star แล้วก็ตอนนี้ผมมันเป็นภาพฝันภาพหนึ่งตอนที่เริ่มโปรเจกต์ว่าแบบสักวันหนึ่งอ่ะอยากจะเห็นคนอ่ะชื่นชอบในแก๊ง แล้วเวลาเรามาเดินมาพบเจอกันนะ แล้วก็ทักทายว่าแบบว่า เอ้ยผมอยู่แก๊งนี้นะ คุณอยู่แก๊งไหนเงี้ย แล้วทุกวันนี้มันมันอาจจะยังไม่ได้ใหญ่โตนะ แต่มันค่อยๆมีกลิ่นอายแบบนั้น แล้วผมแบบดีใจมากที่อย่างวันนี้ทุกคนที่ใส่เสื้อแก๊งมาเนาะ แล้วจะมีแก๊งในใจของตัวเอง แล้วก็มาพบเจอกันพูดคุยกันใน community อะไรเงี้ย มันไม่ใช่แค่โลกเว็บทรีแล้ว แต่ว่ามันเชื่อมมาสู่โลกจริง แล้วก็ผมหวังว่ามันจะค่อยๆขยับขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับผม อาจารย์สายแก๊งเลยฮะ
แก๊งไหนครับเนี่ย
<laughs> มิสเตอร์ Orange ครับ
โอ้
นะฮะ
สุดยอด
ก็นักคิดว่าถ้าเกิดใครอยากเล่มนี้จะบอกก่อนหมดแล้วใช่ไหมฮะ
หมดแล้วครับ
โอเคหมดแล้วนะครับหมดแล้วแล้วก็เล่มที่สองเป็นเป็นอ่าที่เป็นของ
หมดแล้ว
comic ของทาง Gangster All Star ใช่ไหมครับ
อ๋อผมจะมันเล่มเนี้ยคือเล่มแรกเปิดตอน
ที่ ครับ
แล้วจะมีตอนที่สองที่คนไม่ค่อยได้อ่านกัน มันจะเป็น
อ่าเล่มสีแดง
ใช่ มันเป็น Pocket Book รวมเล่มนักเขียนการ์ตูน มันเป็นเล่มสองก็มันเป็นตอนที่ชื่อว่า Side Job อ่ะ เป็น
อืม
เป็น job ส่งของให้เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งแหละ ด้วยเงิน ยี่สิบ บาท มีมีค่าจ้าง
อ่า
ยี่สิบ บาท มันก็จะไม่ส่งหรอก แต่ว่า
อ่า
ด้วยความที่แบบเด็กมันบอกว่าไหนบอกว่าสโลแกนมันส่งทุกที่ทุกเวลาไง แล้วด้วยความแบบ
<laughs> ย้อนย้อน
ใจอะใจของนักส่งของมันก็ได้ ก็เลยก็ก็แค่ไปส่งเค้กก้อนหนึ่งให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มันแอบชอบแหละ แต่ว่าแบบสุดท้ายมันก็ต้องไปพัวพันกับแก๊งอยู่ดีอ่ะอืม เรื่องมันพัว
อ่า
ดำเนินการแบบนั้น แล้วก็ใช่ครับ ตอนนี้ก็จะพอมันเข้าสู่โลก Gangster Star เนี่ย ผมก็เลย เอ่อเหมือนเขียนปฐมบทใหม่ที่แบบเชิญคนเข้าสู่โลกของ Actor Star คือ Black Boy เนี่ยก็จะต้องหมดเวลาแล้วครับ
ยัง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 ครับยังครับ น้องไปเตะปากแป๊บหนึ่งขอโทษนะฮะ
อ๋อโอเค
<laughs>
ก็
ได้ ต่อ
ก็
ลืมเลย
ด้วยความที่เราเกริ่นเล่ามาประมาณหนึ่งแล้วแหละ แต่เผื่อใครยังไม่เคยอ่านเราก็ในในเล่มเนี้ยเขาจะชื่อว่า Gangsta Star Track Zero
ชวนคุยกับศิลปิน มีไหมฮะ งั้นถ้าไม่มีงั้นนะ ขอบคุณพี่ duang มากๆนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ